โซลเยอร์ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วยกองทัพบกนะคะต้อนรับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทย เตรียมขยายความร่วมมือสร้างเสริมความเข้มแข็งของกองทัพในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับนายอเล็กไกเกอร์ซอฟเฟียเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทยที่เข้าเยี่ยมคารวะเพื่อแนะนำตัวในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงโอกาสเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐชิลีที่จะครบรอบ หกสิบ ปีในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในหลายด้าน อาทิด้านการเมือง เศรษฐกิจ การค้า สังคม และความร่วมมือด้านวิชาการ พร้อมกับชื่นชมที่สาธารณรัฐชิลีให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีและการเชื่อมโยงเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศระหว่างเอเชียและภูมิภาคละตินอเมริกา นอกจากนี้ยังได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นริเริ่มความร่วมมือในด้านความมั่นคงและการพัฒนากองทัพอาทิการฝึกแลกเปลี่ยนระหว่างกองทัพปฏิบัติการรักษาสันติภาพ การฝึกแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านเทคโนโลยี การพัฒนายุทโธปกรณ์และระบบการส่งกำลังบำรุงที่สาธารณรัฐชิลีมีความเชี่ยวชาญ ที่สำคัญในการเสริมสร้างพัฒนาความสัมพันธ์และเตรียมความพร้อมในการร่วมมือด้านเทคโนโลยีเพื่อนำไปสู่ความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศในมิติอื่นๆอย่างยั่งยืนต่อไป เสนาธิการทหารบกตรวจเยี่ยมศูนย์ประสานงานสายด่วนศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ให้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุด พลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบกตรวจเยี่ยมศูนย์ประสานงานสายด่วนสปมทบที่เข้าสนับสนุนสปสช.เปิดบริการสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ รับแจ้งและประสานการดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานณโรงเรียนทหารสื่อสารกรมการทหารสื่อสารกรุงเทพมหานครโดยเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรับเข้าสู่ระบบเป็นผู้ป่วยรายใหม่รวมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการรักษาตนเองที่บ้านหรือ Home Isolation ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งนี้ศูนย์ประสานงานสายด่วนสปมทบค่ะเป็นศูนย์รับแจ้งข้อมูลจากประชาชนผ่านสายด่วน หนึ่งส สามสามศูนย์ จำนวน แปดสิบ คู่สาย มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน เก้าสิบ คน ที่ผ่านการอบรมของสปสช.ปฏิบัติหน้าที่ในเวลาราชการ รองรับการให้บริการกับประชาชนที่โทรแจ้งข้อมูล หรือขอความช่วยเหลือ ให้ได้เข้าถึงระบบการรักษาพยาบาล ประกอบด้วย การลงทะเบียนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ ติดตามการให้บริการ กรณีไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานติดต่อเกิน หก ชั่วโมง การร้องเรียนร้องทุกข์ รับเรื่องหาเตียง ซึ่งตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมจนถึงปัจจุบันค่ะ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ได้ดำเนินการรับเรื่องแล้วกว่า สองร้อย ขออภัยค่ะ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย พลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะในฐานะเลขาธิการกอรมน ยังได้เน้นย้ำหน่วยขึ้นตรงกอรมน ในการประชุมผ่านระบบออนไลน์ ถึงข้อห่วงใยต่อประชาชนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เน้นย้ำหน่วยขึ้นตรงกอรมน ศึกษาทำความเข้าใจแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข ในระบบการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ ในรูปแบบเจอแจกจบ นอกเหนือจากการเข้ารับการรักษาอย่างสถานพยาบาล การกักตัวในชุมชนหรือ ซี ไอ และการแยกกักตัวที่บ้านหรือ เอช ไอ ที่มีอยู่ในปัจจุบันให้นำข้อมูลลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ เร่งสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนอย่างเท่าทันสถานการณ์ ให้สามารถดูแลตนเองได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า พร้อมขอบคุณทุกส่วนที่ร่วมปฏิบัติภารกิจ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงต่างๆ รวมถึงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ผ่านช่องทางการรับแจ้งเหตุสายด่วนความมั่นคง โทร หนึ่งสามเจ็ดสี่ ซึ่งกอรมนพร้อมเสริมการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ โดยมุ่งผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญ ทหารจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะ เดินหน้าสร้างบ้านให้กับประชาชนค่ะ ล่าสุดรองแม่ทัพภาคที่สี่ได้ส่งมอบบ้านในโครงการให้บ้านให้ความสุขหลังที่สามในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส พลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองแม่ทัพภาคที่สี่หัวหน้าจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ภาคสี่ เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการให้บ้านให้ความสุขหลังที่สามให้แก่นางแมะเลาะรอแมในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านโต๊ะเดงอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะชอบช่วยเหลือสังคมแต่เป็นผู้มีรายได้น้อยไม่มีที่พักอาศัยเป็นของตนเองต้องอาศัยอยู่กับบ้านญาติทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยพลตรีอุทิศได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในความเดือดร้อนของประชาชนดังกล่าวจึงได้สร้างที่พักอาศัยที่มั่นคงแข็งแรงภายใต้โครงการให้บ้านให้ความสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จากทั้งภาครัฐและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นรวมทั้งประชาชนจิตอาสาซึ่งได้ร่วมแรงร่วมใจในการสร้างบ้านหลังดังกล่าวจนสำเร็จลุล่วงด้วยดี นอกจากนี้ยังได้มอบเครื่องบริโภคของใช้ภายในครัวเรือนชุดเครื่องนอนที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใจบุญผู้นำท้องที่หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่มอบให้กับครอบครัวดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป กำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง ร่วมบูรณาการกับองค์การบริหารส่วนตำบลช้างตะลูดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมสนับสนุนงบประมาณวัสดุอุปกรณ์และกำลังพลเข้าช่วยเหลือสร้างบ้านให้กับนางสุพรรษาศรีลาธาอายุ สี่สิบสอง ปีครอบครัวคนพิการที่มีฐานะยากจนณบริเวณบ้านเลขที่ สองหนึ่งศูนย์ หมู่ที่ สอง ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ล่าสุดมีความคืบหน้าในการดำเนินการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พลตรีธานีวาสภูติเสนาธิการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกเป็นประธานมอบบ้านให้กับผู้ประสบอัคคีภัยตามโครงการกองทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชันให้กับนายธาราวุฒิแก้สูงเนินที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ หมู่ที่ เก้า บ้านวังรางน้อยตำบลมะเกลือเก่าซึ่งประสบอัคคีภัยโดยหน่วยได้จัดกำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองเข้าดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจากองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าและสำนักงานสังคมและความมั่นคงจังหวัดนครราชสีมา โอกาสเดียวกันนี้ยังได้มอบจักรยานตามโครงการอาร์มี่ไบค์สานฝันปันสุขนปอให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเลาโรงเรียนบ้านห้วยไผ่โรงเรียนบ้านบุตาสงโรงเรียนบ้านวังรางใหญ่และโรงเรียนบ้านวังรางน้อยสำหรับใช้เป็นยานพาหนะไปโรงเรียนซึ่งจักรยานดังกล่าวนะคะทางหน่วยได้รับบริจาคจากประชาชนและนำมาซ่อมแซมให้มีสภาพใหม่และปลอดภัย เครื่องอุปโภคบริโภคอาทิข้าวสารน้ำมันพืชอาหารแห้งในโครงการอาหารกลางวันปันสุขให้น้องๆได้ถูกนำส่งถึงน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยผากตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะโดยพันเอกเฉลิมพลสังต้องรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือกองกำลังสุรศรี ซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยผากเป็นหนึ่งโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลถิ่นทุรกันดารที่ยังต้องการเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อไว้ใช้ในการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันช่วยแบ่งเบาภาระทางโรงเรียนในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือพร้อมปกป้องประชาชนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกร่วมสร้างขวัญกำลังใจบรรเทาความเดือดร้อนให้กับนักเรียนครูในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลอีกด้วย การที่เด็กๆและเยาวชนนะคะจะสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมได้นั้นการหล่อหลอมทางความรู้ความคิดรวมถึงการมีอุปกรณ์ที่ดีค่ะทั้งอุปกรณ์ด้านการศึกษาและสิ่งส่งเสริมอื่นๆก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะติดตามรายละเอียดจากรายงาน
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทอง เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ที่บ้านตะโกบน ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ห่างจากชายแดนไทยพม่าเพียงไม่กี่กิโล มีเด็กนักเรียน สองร้อยสอง คน ระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่หก ส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยง พ่อแม่ทำอาชีพรับจ้างตามรีสอร์ทอยู่ด้านล่าง มีฐานะยากจน เด็กนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนด้วยความยากลำบาก บางคนเดินเท้า ระยะทางกว่าหลายกิโล ทางคดเคี้ยวและมีความชัน กองทัพบกโดยมณฑลทหารบกที่ สิบหก ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการได้รับการศึกษาที่ดีของเยาวชนของชาติและยังเห็นว่ายังมีเด็กนักเรียนจำนวนมากยังขาดแคลนอุปกรณ์การเรียน รวมถึงเสื้อผ้า จึงจัดโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา รับบริจาคสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้จากครอบครัวกำลังพล เพื่อมาจัดเป็นถุงยังชีพมอบให้แก่นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร ซึ่งภายในบรรจุไปด้วยสิ่งของที่จำเป็นในการเรียน ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน รองเท้านักเรียน สมุดวาดเขียน ดินสอ สีกระเป๋านักเรียน และอุปกรณ์กีฬาเป็นต้น อีกทั้งยังได้ให้บริการทางด้านการแพทย์ โดยจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจร่างกายเบื้องต้น ให้บริการตัดผม จัดกิจกรรมสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆ สร้างเสียงเพลงให้เกิดความสนุกสนาน เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่น้องๆในการศึกษาเล่าเรียน พร้อมทั้งจัดรถครัวสนามทำอาหารอร่อยๆให้น้องๆได้รับประทานให้อิ่มท้องอีกด้วย
การที่มทบสิบหกมาดำเนินการในวันนี้เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบก ในการจัดกิจกรรมโครงการจักรยานสานฝันปันสุขแล้วก็ถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ในการพิจารณาคัดเลือกเนี่ยก็เป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกคือให้การดูแล โรงเรียนที่อยู่ตามแนวชายแดนและโรงเรียนตาม โครงการพระราชดำริ นะ ซึ่งเรียกโรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในวัตถุประสงค์ดังกล่าวก็คือโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนในโครงการพระราชดำริ นะใน พื้นที่ ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับเราก็เลือกโครงการนี้
ไม่เพียงแค่การดำเนินโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเท่านั้น มณฑลทหารบกที่ สิบหก ยังได้ดำเนินโครงการจักรยานสานฝันปันสุข มอบจักรยานที่ดัดแปลงจากจักรยานเก่า และสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งให้แก่น้องๆกว่า ยี่สิบ คัน เพื่อให้การเดินทางมาโรงเรียนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ซึ่งจะมีความยากลำบากในการเดินทาง แล้วก็จะมีความยากลำบากในเรื่องของความเป็นอยู่ เพราะพื้นที่แห่งนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถจะทำเกษตรได้ อย่างมากก็จะมีอาชีพแค่รับจ้าง อาชีพหาของป่า ซึ่งความเป็นอยู่เขาก็ยากยากลำบากก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้บัญชาการทหาร มณฑลทหารบกที่สิบหกนะครับ
อย่างไรก็ตามกองทัพบกโดยมณฑลทหารบกที่ สิบหก ยังคงยึดมั่นเข้าให้การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ถือเป็นอนาคตของชาติให้เติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพและให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป
ขอบคุณพี่ๆทหารที่มาช่วยในวันนี้ หนูจะตั้งใจเรียนให้เก่งๆนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทหารที่เข้ามา สร้างสีสัน
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
พีชนะชาติดีพัฒนากุลถ่ายภาพ วชิราพรเถาทิพย์ ทีมข่าวทหารททบห้า รายงาน
หมดเวลาค่ะสำหรับ วี อาร์ โซลเยอร์ ในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะต้องน่าติดตามข่าวในพระราชสำนักกับททบห้าสวัสดีค่ะ